ได้เก็บแล้วนะครับสำหรับถั่วพูของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกของการเก็บนะครับผมนี่ก็จะเป็นถั่วพูชุดที่สองของเรานะครับ ชุดแรกก็หมดอายุไขไปแล้วนะครับตอนแรกนะครับก็วางแผนว่าอยากจะให้ออกถัดจากชุดแรกนะครับ ให้มันต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ แต่ชุดชุดนี้ก็จะเลทไปประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับถั่วพูชุดนี้นะครับ เราเจอปัญหาเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งกับมดนะครับมาเกาะตรงใบแล้วก็ตรงลูกของถั่วพูเยอะมากเลยครับจำเป็นจะต้องพ่นชีวภัณฑ์บ่อยมากนะครับ วันเว้นวันนะครับ บางครั้งก็เช้าเย็นนะครับ บางครั้งผมก็ใช้ในส่วนของกาแฟนะรวมไปถึงน้ำส้มสายชูนะครับ ก็ทำให้สามารถลดการระบาดของเพลี้ยได้ระดับหนึ่งนะครับนี่นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเยอะมากเลยครับ อันนี้ก็เด็ดทิ้งนะครับ แต่ก็ยังถือว่าลดลงเยอะมากเลยนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อยู่นะครับ คิดว่าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวซะแล้วนะครับ รอบนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการพ่นชีวภัณฑ์ต่อไปนะครับ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะทำการพ่นต่อไปครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่มันแก่แล้วนะครับ เราก็จะเด็ดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ไม่ถึงมือลูกค้าแน่นอนนะครับ ถ้ามันแก่แล้วมันจะค่อนข้างเหนียวนะฮะเพื่อนๆทานจะไม่อร่อยนะครับ เราเลือกเฉพาะฝักที่มันอ่อนนะครับ อันที่แก่ๆนะครับ ที่เราลืมเก็บนะครับ เราก็จะเอาทิ้งไปเลยนะครับ เพราะเวลากินมันไม่อร่อยครับเพื่อนๆแล้วมันเหนียวนะฮะถั่วพูนี่ก็ดีไปอย่างนะฮะเพื่อนๆเราปลูกครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ค่อนข้างนานเลย นับว่าเป็นพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เกษตรกรเราก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับมันให้ผลผลิตได้นานนะครับศัตรูพืชที่เจอหลักๆ ก็จะเป็นเพลี้ยแล้วก็มดนี่แหละครับ ที่เจอบ่อยนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ควรพ่นชีวภัณฑ์ป้องกันก่อนที่มันจะลามครับผม